สวัสดีครับ ผมเพื่อนเล่าผี เหตุการณ์ในคลิปนี้จะเป็นยังไง เชิญไปรับฟังกันครับ ขออภัยหากมีคำหยาบคายมาด้วยนะครับ เมื่อนานมาแล้วอ่ะ กูทำงานอยู่บริษัทหนึ่งเว้ย มันอยู่แถวโซนภาคเหนือ มันเป็นออฟฟิศเนี่ยที่อยู่ในซอยนะ ลึกเหี้ยๆลึกจนมองไม่เห็นถนนใหญ่อ่ะ คืนนึงอ่ะ กูทำงานล่วงเวลาจนถึง5 ทุ่ม พอกูเดินออกมาจากออฟฟิศอ่ะ กูเจอถนนทั้งเส้นอ่ะ ไม่มีคนเลยสักคน แต่แม่งโคตรวังเวงเลยอ่ะ แต่มันเป็นทางเดียวอ่ะที่กูอ่ะจะต้องเดินกลับออกไปเพื่อที่จะไปที่หอพัก แล้วมันห่างออกไปจากถนนใหญ่อ่ะเกือบ2 กิโล กูพยายามตั้งสติมากๆเลยนะในการที่จะต้องเดินออกไปอ่ะ พอกูเดินไปเรื่อยๆอ่ะ ไปได้สักประมาณครึ่งทางที่กูเดินไปอ่ะ เพื่อที่จะออกไปถนนนะ กูได้ยินเสียงแปลกๆเว้ยจากด้านหลัง กูก็ไม่รู้ว่าแม่งเสียงอะไร กูเลยหันกลับไปมองดู เสียงที่ได้ยินอ่ะ เสียงมันดังแก๊กแก๊กแก๊ก เสียงมันเหมือนรถจักรยานอ่ะ ที่เข็นมา กูก็ไม่รู้นะว่าใช่ไหม กูเลยหันกลับไปมอง กูเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สูงประมาณเอวกูได้อ่ะ ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกับกระโปรงเว้ย กำลังเดินจูงจักรยานอ่ะ คันแม่งใหญ่กว่าตัวมันอีกนะ เดินตามถนนมาตรงที่กูเดินผ่านไปอ่ะ แล้วก็มีแม่งหมาอีกตัว ตัวโคตรใหญ่เลย ใหญ่เกือบเข้าเด็กอ่ะ เดินอยู่ข้างๆ เด็กคนนั้นแม่งไม่มีหน้า พอกูเจออย่างนั้นปุ๊บ ตกใจ ตกใจจนกูแบบทำอะไรไม่ถูก คนเห็นผีครั้งแรกมึงคิดดู กูวิ่ง วิ่งอย่างเดียว วิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ วิ่งจนคิดว่าแม่งน่าจะพ้น แต่แม่งเสียงตามหลังกูมา ตามมาติดๆเลย เหมือนแม่งไอ้น้องนั่นน่ะพยายามจะเข็นจักรยานอ่ะ เพื่อที่จะเข้ามาหากู กูเลยวิ่งแม่งให้เร็วขึ้นเว้ย เพื่อที่แม่งมันจะได้ตามกูมาไม่ทันอ่ะ มึงคิดดูแล้วกัน พอเช้ามาอีกวันนะ กูเลยรีบไปซื้อมอไซค์เลย เผื่อเวลากูทำงานดึกๆจะได้ไม่ต้องเจอน้องคนนั้นอีก รับฟังกันแล้วฝากกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและส่งต่อให้เพื่อนๆที่อยากฟังเรื่องหลอนๆสไตล์เพื่อนเล่าให้ฟังกันนะครับ